ค่ะ
แล้วจะทำโรงงานเสร็จตอนไหนอ่ะ ของ
เร็วที่สุดน่าจะน่าจะเดือนหนึ่งค่ะ
เดือนหนึ่งเลยเหรอถึงจะขายได้
ใช่ค่ะ เพราะว่าเราต้องทำแบรนด์ทำ product ใหม่แล้วก็ขออย.ขออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
เนี่ยมัน มันหลายอย่าง
ตอนนี้ก็อุดหนุนคนอื่นก่อนที่เราไปขาย
แมนแมนค่ะ ช่วงนี้หนูกับสิปักตะกร้าขายเอาเปอร์เซ็นต์ของ TikTok นี่แหละค่ะ
เออเออ เหรอชีวิตเอมิลานี่ไม่มีอะไรเลยเหรอมีแต่ขายของอย่างเดียวเหรอ
แมนค่ะ ไม่หนูไม่ไม่ค่อยได้ไปเที่ยวเลย
อยู่แต่ขายของ
แมน เวลาไปเที่ยวกับขายของคือเก่า
ขายของก็เก่าครับก็สิเป็นแบบเอ่อเฮ็ดคอนเทนต์คลิปขายของกัน
เหรอชีวิตมันมันมีแต่ขายของ
บ่มีแต่ว่าไปไปเที่ยวไปบ่นั่นบ่นี่แล้วสิบ่ได้ถ่าย คลิปขายของนี่บ่มีครับไปก็ต้องขายครับ
น่ารัก
เหรอ
นะ
ครับนั่นแหละครับ
ก็คือชีวิตทำไมไม่เหมือนทนายพัฒน์เนาะชีวิตนี่มีแต่นินทาคนเนี่ยเนาะ
เป็นตะมวนเนาะค่ะ
เป็นมวนได้เจ้าเป็นมวนก็มูล่ะเจ้าอะ
แต่โลโตนเนาะเออเนาะ เนี่ยผมจะบอกให้นะบางคนเราเห็นอยู่บนโซเชียลบางคนรวยมากนะ แล้วก็บางคนนี่เหมือนดูดีมากเหมือนนางแบบนางงามอ่ะ กินมื้อละซ้ำเนี่ย มันเหมือนปลูกฝังแล้วมันไม่มีความสุขอ่ะ แล้วเธอเห็นเขาเอ๊ะเขาหุ่นดีจังเลยเขากินมื้อละหน่อยนึง แต่เหลือตูนแม้บางคนก็เห็นตั้งงานตั้งงานตั้งงานรวยบางคนก็ป่วยบางคนก็ปัญหาหลาย
นี่ป่วยบ่รวยป่วย
ป่วยบอก หนองบัวลำพูนากลางจ้ามีแต่คนอีสานเบิ่งนี่ เอาเวลาไลฟ์สดนี่พูดภาษาอะไรภาษากลางเหรอ
อีสานค่ะอีสานนำคันคันเว้าอันเรื่องสรรพคุณสินค้าที่ต้องเว้าภาษาไทย หนูก็เลยสิเว้ากลางบ่แข็งบ่อีสานบ่แข็งปานใดมันผสมกันค่ะ
อ๋อ ตอนนี้คือจะทำอะไรก่อนทำลิฟต์
ตอนนี้มีลิปสติกนะ ทุกคนขาอยู่ในตะกร้าหน้า TikTok หนูเลย
อันนี้ของตัวเองไหมหรือว่าของใครก่อน
ของอันนี้ของตัวเองค่ะ
ลิฟต์ของตัวเอง
ใช่ครับ
แล้วต่อไปจะขายอะไรนะ
ขายเซ็ตหน้าใสจะมีเซรั่มนะคะ ทุกคนขาแล้วก็มีเปล่าก็มีคอลลาเจนด้วยนะคะมีที่เน้นหมักน้ำหมู
ครับให้ครอบร่างกายเลยว่ากันเถอะ
อ๋อ
อืม
เออ
จะมีหลายอันเป็นเซ็ต เซ็ตละเท่าไหร่ยังไม่รู้ราคาหรือว่าเท่าไหร่
ค่ะ หนูตั้งไว้ไม่เกินสองเม็ด
แท้
คือสินค้าของดีมากแต่หนูก็จะคงคุณภาพว่าเอเวลาขายดีแล้วก็ถูกด้วย
อ๋อ แล้วนานไหมถึงจะขาวนี่ เอฟ ซี ผมจะบอกผมเหมาขั้นรถหนึ่งผมบอกค่อยจะขาว
เอามันก็แล้วแต่คนเนี่ยค่ะบ่แม่นว่าซื้อไปแล้วบ่ใส่บ่ทาจังซี่เอาไปแล้วถ้าทาอยู่อยู่ถ้าทาเรื่องข้าวบ่ทาขี้พอต้องทาบ่ขาว
กับว่าขาว
เนี่ยค่ะ ต้องเอาไปแล้วก็ต้องทาน้ำทาเสาทาแรงทาเสาทาแรงบำรุงยังไงก็ดีก็บ่บำรุงค่ะ
เออเนาะ
ทนายคือหน้าขาวแท้เพราะ
อ่า
หน้าขาวตัวสีดมากหมื่นสี่
เพราะใส่เสื้อลำหนู
บอกเอาใส่เสื้อลำหนูหรอหน้าขาวสีดมากหมื่นสี่นี่คืออย่างก็จะถามเนี่ย
สิบมาเบอร์สี่
เออแล้วเป็นไอซีนฮอตผิวบ่
สีดบ่สีดบ่ได้บ่มีเวลากินบ่มีเวลาเห็ดบ่มีเวลาท่าพร้อม
แล้วเออบนทางออก
อืม
ฉีด
จริง
น้องบอก
มันไม่ใช่อะไรหรอกกลัวยานไอ้วิตามินมันบ่พอกันเพราะว่านอนหน่อย
เนี่ย
อืม
เลยต้องฉีดเอา
เป็น เป็นวิตามินน้ำเนาะเอา
ไม่แน่นะวันหน้าอาจจะเป็นพรีเซนเตอร์ให้เอมิลาก็ได้เอมิลาเอมิล่าก็ได้
ไม่ได้
แบรนด์แบรนด์หนูชื่อว่าแบรนด์เอมิล่านะคะทุกคน
เอมิล่านะครับ
เจ้าของแบรนด์คือเอมิลา
แล้วแบบ
เจ้าของตัวจริงคือเอมิลา โอเคโอเคโอเค
แล้วของตัวจริงด้วย
เออ
เอแล้วหนุ่มวายเป็นเจ้าของด้วยไหม
ไอเจ้า
ค่ะ
เป็นด้วยกันไหมเจ้าของนี่
ไอไหนครับ
แล้วของ
เอาเป็นเป็นน้ำกันว่าเจ้าของ
ไอไอเป็นในผู้ช่วยครับเป็นในอ่าเบื้องหลังครับ
ดูด้วย
อ๋ออ๋อโอเคนะอย่าผิดใจกันนะ
รู้งานที่ไอดีกว่า ครับถ้าไอมีโอกาสได้เฮ็ดแบรนด์ก็นั่นแหละครับพี่น้องครับก็ค่อย
มันบ่เห็น
โอเคช่วยกันไปนะอย่าผิดใจกันนะอืมสัญญงสัญญาพร้อมไหมล่ะมีมีคงมีขายนะสัญญงสัญญา
นี่ครับออกทั่วประเทศเลยสัญญาไอนะครับเออสัญญาก็ออกทั่วประเทศเลยครับอืม
แล้วนายหล่อบอกต่อขอบคุณครับพรีเซนเตอร์ห้าม
ก็ดิ
ห้ามฉีดแล้วพรีเซนเตอร์ห้ามฉีดเหรอ
ส่วนชีวิต
มันส่วนชีวิตอ่า
อ๋อหุ้นส่วนชีวิต จดทะเบียนรถไปยังมืออื่น
แต่งกันได้เจ้ามาเด้อเจ้ามาเป็นพิธีกรงานแต่งเด้อเจ้าอะ
ฮะ
งานแต่งเจ้ามาเป็นพิธีกรเด้อแต่ว่าโคตร
โอ้คือใส่ซ่องหลายแท้
นี่แหละคือครั้งครั้งแรกที่หนูแบบ
นะจังไหน
เคยได้ยินคำว่า
ยัง
อยากแต่งงานกับหนู
เอา
เอา เตี้ย เอาสิแต่งกันติบัดนี้เอาเอาแล้วบัดนี้
โมแมน
เอาแล้วบัดนี้
มันมันมาสองเทือแล้วอายบ่ได้แต่งนี่เทือที่สามมันสิได้แต่งบ่รู้คือกัน
เขาก็บอก ไอ้มันแล้วแบนไอเสียไปเสร็จแล้ว
เอา
นั่นนั่นบอกให้
เอาเอาสิแต่งกันแล้วบัดนี้เอา
แบนมาได้เลย
เอา
หาแม่หาแม่ซ้าแม่ซ้าแม่งมงมเอ้ยลืมลืมหมดแบนมันพี่น้อง
เอา นี่นี่
เตี้ย
เงินก่อนแรกของเราเราซื้อแหวนมันหนูไหมอาย
คบกันมาจากปีแล้วนี่
ปีกว่าค่ะ
ครับ
ปีกว่ามันเท่าไหร่
อันนี้บอก
<laughs> เดี๋ยวจะบอกไอ้เดี๋ยวจะเอา
สองหมื่นกว่าบาทสองหมื่นสอง
เออ
ประมาณเขามันแค่สองหมื่นกว่าบาทนึงบอก
ครับมัน
มันแค่
ไม่ใช่เขาพูดกลางรายการเลยนะว่าเขาได้เราเป็นเมียแล้วเนาะผัวเมียแล้วเขาเต็มปากเต็มคำมากเลยแล้วตอนไหนเขาจะมาแต่งเราอ่ะ
โอ้ย
โอ้ยเดี๋ยวก็ให้หาเงินเนี่ยไอ้เห็นว่ากันเลยนะครับ
เนาะ เดี๋ยวโนเดี๋ยวโนหาเงินไปแต่งเขาก็ได้แต่หนูมี
นั่นไม่ว่าหลายเป็นไง
เอา
เงิน
อืม เออก็น่าสนใจนะ
หนูอยากรวยเองจะได้ไปเปย์ผู้ชาย
ไอ้กับ
รอ
ไอ้กับพี่สมิธแหละพี่น้องนะครับเงินเดือนก่อนแรกไอ้กับได้ปีน้องสมิธแหละครับสองหมื่นครับ
เออเนาะ
ว่าไปก็ยังได้วู้นะครับยันบ่สมน้อง
โอ้ย
เอาแล้วที่เหลืออื่นๆเอาไปเปย์คนไหนหมดอ่ะ
ครับ
เออไปเปย์คนไหนหมดอ่ะ
บ่มีได้เปรียบให้เลยครับเออ พี่ลี
เอาทำไมของขวัญรอบนี้ได้น้อยจังเลยมันไม่คูณสามเลยลืมลืมดู ลืมดู
อยู่กันตลอดไปนะ
ครับ
เออเนาะคู่นี้ก็น่ารักดีเนาะคันพิษกันมือไหนคนดาทั้งคู่เลยเสือขอเลย
ได้ครับได้
จริงผิดกันเมื่อไหร่นี่ด่ากันแน่นอนอย่าเห็นหลายๆคู่มาด่ากันซุมือเศร้าแรงเศร้าแรงไอ้ไอ้นี่แหละแบบนี้แหละ
อันนี้ก็ได้ครับ
คนยุให้ชอบกันนี่แหละชอบกันไปชอบกันมาเลิกกันด่ากันซุมือซุมือ
บ่บอกกัน
อย่าเพลงคือเขาเด้ออายคน
ครับ ได้บ่บอกกันครับดีกันกันย่างกลับมากอดกันสมันแหละครับทางนี้
ไม่อยากอยากให้เข้าใจว่าให้จำวันแรกที่ตกลงกันแล้วก็คุยกันให้เคลียร์คุยกันให้ชัด
จำไว้จำไว้ เออ
กูกูเบิ่งเขาจีบกันนับเบิดมือเลย
บ้านมาจีบกันแรกๆแล้วครับพี่น้อง
เฮ้ยสนาทนายพัฒน์อีกแล้ว
ตอนนั้นแค่สองพันนี่นะ
อยู่กันปีแล้วแต่ยัง
ไม่ให้ให้ให้จำให้จำวันแรกที่ที่รักกันให้ได้
อยู่
แล้วก็มีปัญหากับ คือตั้งกติกาว่าอย่าอย่าบอกอย่าบอกเลิกกัน
ครับ
จะมีปัญหาหนึ่งจะเขาเลิกกันเถอะอันนี้เป็นเป็นสิ่งที่ไม่ไม่ควรพูดเลยนะ เพราะถ้าพูดครั้งหนึ่งปุ๊บมีปัญหาปุ๊บเลิกกันเถอะเลิกกันเถอะแล้วถ้าอีกฝ่ายหนึ่งบอกว่าเลิกกันเลิกนี่มันจะกลายเป็นปัญหาเลย
มา
ครับผม
แล้วผมผมผมประสบการณ์ไม่ได้มีครอบครัวมาก่อนแต่ว่าผ่านประสบการณ์ชีวิตคดีที่ทำคดีครอบครัวที่ หลาย ก็เห็นไม่ก็เห็นว่ามันได้ประโยชน์อะ
ตอนนี้เรา
หนูนึกว่าแม่เรามีลูกมีเมีย
ถึงแม้จะมีแบบ ว่ามีเออมีหลายครูมากมีลูกหลายคนรวยมากสุดท้ายแล้วอะหอบยังไปบ่ได้ มันไม่มีความสุขอะไรที่มันเป็นแก่นสารเลย มันเป็นแค่ความสนุกแล้วสังเกตดูคนที่มีคู่หลายคนผ่านมาหลายผ่านผู้นั้นมาหลายผ่านผู้นี้มาหลายมือนี่กับมีผู้นึงมืออื่นกับมีผู้นึงมีผู้นั้นผู้นี้สุดท้ายไม่ใช่อะไรนะ เป็นแค่เป็นแค่ความสนุกเป็นแค่คนคนนั้นน่ะคือขาดความรัก แล้วก็จะพยายามทำแบบนี้เพื่อให้มันปกปิด ความความที่ตัวเองคิดอ่ะว่าตัวเองขาดอ่ะแค่นั้นเองไม่มีอย่างเลย เห็นมาหลาย อย่าไปพิษกันอย่าไปนั่นกันเถอะรวยมากอะ ให้ให้จำไว้ว่าวันที่เราไม่มีอ่ะมีใครที่อยู่เคียงข้างเราแล้วปกป้องเรา แต่ก็จำได้ลางคนนี่รวยมาแล้วผิดใจกัน ตอนที่จนๆอยู่ด้วยกันไม่มีปัญหาแต่พอรวยมาเลิกกัน พอมันลืมมันลืมวันแรกที่เจอกัน เอฟ ซี สามสิบห้าดอกก่อนคนละดอก อันนี้เอาเงินนะพูดให้ฟังแต่เงินก็ต้องเอา
<laughs> เอาเพื่อไป
แต่ว่าให้คิดแบบเนี้ยให้คิดกลับมาแบบเนี้ยเออทะเลาะกันเคยจำได้บอว่ามือนึงรวยแต่ว่ามันอาจจะไม่อร่อยเท่ากับกินตำบักหุ่งปิ้งไก่สมพักน้ำกัน
ครับ
แล้ววันที่รวยเป็นพันล้านสมมติว่าร้อยล้านพันล้านกับว่ากับว่าซ้ำไอ้ ออมไก่ปิ้งไก่มือนั่นดอก มือที่เขาจนจนดอก
นี่เลยอ่ะ
แมนจำไว้ บ่ฮู้ว่าผู้ใดสิไป ไปไกลก็กันให้ให้ซ้อยกัน แล้วบางทีเราบางบางทีคนหนึ่งผู้หญิงสมมติว่าตอนนี้เนาะพูดตรงๆว่าเอมิลาเนี่ยเดินเดินก้าวเร็วกว่า ถึงว่า สูจะจีบกันหลายโอ้โหอิจฉา
ครับผมครับ
แต่ว่าเออหนุ่มวายก็อาจจะเดินมาอาจจะช้ากว่าแต่ประเด็นคือว่าถ้าไม่มีเอก็ไม่มีหนุ่มวายอย่างเสียมันก็ว่ามันก็ซอยกันอ่ะ
ครับผม
เออเรื่องเทือเขากลับเป็นคนหาเขาให้เขากินหาน้ำให้เขากิน support เขาดูแลเขามันซอยกันแล้วบางคนออกไปทำงานบางคนอยู่บ้านมันช่วยเหลือกันบ่แม่นว่าคนที่ไปทำงานแล้วแล้วทำเยอะกว่าทำดีกว่าแล้วคนที่อยู่ที่บ้านคนที่ช่วยเล็กๆน้อยๆแล้วไม่มีประโยชน์เลยไม่ถูกต้อง ให้คิดแบบเนี้ย คูณสามคูณสามรางวัล
เอ็นดูพี่ทนายมีคนบอกเอ็นดูพี่ทนายเจ้าก็บอกดีแท้อ้ายมีคนมา
อย่าลืม อันนี้ผมพูดความจริงนะ
กันผู้ชายต้องง้อไหมอันนี้จริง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 ค่ะ
ไอ้ง้อตลอดไหมขอโทษตลอดไหม
ค่ะ
เอ๊ะ
ง้อตลอดได้นะแต่บอแมนมาปุ๊บแป๊บเดียวเครียดซิกยิกซิกยิกเนี่ยตีนทีบเลยนะ
เพื่อถึงเมื่อยอยู่แหละครับไปทำไมเกือบเดียวเครียดเลย
ก็หมามึงจะเล่าเขียค่ะเล่าเขียจะเล่ากับน้องหอ
ขอของขวัญได้นะครับเอฟ ซี ครับผม
การพูดดีมากแมนค่ะ
ดีมาก ไอ้เราพูดจากความจริงใจใจเราแหละเนาะไอ้ผมเจ้านึกว่าเจ้ามีลูกมีเมียอะไรนี้
เออหนูก็ว่า
เจ้าโสดไหม
บอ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 ชีวิตสิทำตามอาจารย์เบียร์ให้อาจารย์เบียร์ไปก่อน อาจารย์เบียร์ไปบวชก่อน
อืม
แปลว่าอยู่บ้านผู้เดียวบ่ค่ะ
อุ้ยไม่มีอะไรเลย
เจ้าอยู่บ้านผู้เดียว
นะ
อยู่บ้านผู้เดียวบ่ค่ะ
อยู่บ้านคนเดียวครับสบายใจดี
โอ้ย
พี่น้องครับพี่น้องครับจีบเด้อให้จีบทนายพัฒน์เด้อ
บ่เหงาบ่ ทางไหนโสดเด้อทุกคน
ทนายโสดเด้อครับ
อยู่บ้านคนเดียวสบายใจดีบางสิ่งบางอย่างเราเราคุยกับคนที่อยู่รอบข้างตัวเราไม่ได้เด้ มันคิดไม่เหมือนกัน
ครับ
วาย
ครับครับน้อง
เรื่องบางเรื่องไปคุยกับพ่อกับแม่หรือคนรอบข้างเขาเขาคิดไม่เหมือนกับเรามันมันคุยกันไม่รู้เรื่อง
ใช่เนื้อค่ะอันนี้เนื้อหวาน
เขาก็เข้าใจเฮ้า
ติดหวานหน่อย
อืมแม่นค่ะ
ขอบคุณมากครับ
หนูโสดค่ะหนูโสดค่ะค่ะโสดต่อไปค่ะ
อุ้ยแรงมาก หนูโสดค่ะหนูโสดค่ะโสดต่อไปค่ะ
ขอของขวัญด้วยนะครับ เอฟ ซี เร็วๆอย่าแพ้
ของเราบอกมีเมียทุกคนแล้วบอกจริงๆอะ
คุณบ้าใครติดต่อได้ครับ
แล้วจะได้กลับบ้านกี่โมงอ่ะต้องไปนอนที่ไหนอ่ะ
ไปนอนที่
ลาดพร้าวเหมือนเดิม
ลาดพร้าวค่ะ
อ๋อ
เอาแผลอาใจป่ะค่ะแผลอาใจใช่ปะ
เอาสั่งเขามากินไหมอีกแล้วบอก
แม่นค่ะ บ้านได้อาบน้ำทั้งสามคนแม่นค่ะ
ใช่เอา
กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องให้ด้วยนะครับผมนี่แหละคือการ พี เค นะ
ครับผม
โอ้ยเปิดโลกค่ะเปิดโลกแห้ง
อะไรจะได้เงินพร้อมเขาจะต้องเอาทุกช่องทาง
แสดงว่าอร่อย
ขอบคุณค่ะ
ไอ้ขอกินเขาด้วยครับพี่น้องมาเด้อครับมากินเขาครับ ไอ้กินแห้งดี
ตอนแรกผมก็นึกว่าเอมิลาจะรวยเดี๋ยวรอบสุดท้ายนะ ผมก็นึกว่าเอมิลาจะรวยนะตอนแรกเออหนุ่มวายนี่เป็นพระเอก เอ็ม วี นี่คือสิรวยนะอืมต้องการทนายตรงแพง โอ้ยพ่อไปพ่อโอ้ย
เข้ามาฝากไป
พ่อไปพ่อโอ้ย
โอ้ยยังไงโอ้ยยัง
พี่อาทนายพายว่าว่ามันสิได้ค่าทนายจักสามสี่แสนมาสั่น
แมน
บ่ได้
พ่อไปพ่อโอ้ยเนาะ
คิดคือกันผู้ใดก็คิดค่ะทุกคน ผู้ใดก็คิด
ใช่ไหม
หนูไปพอผู้ใดของการหนูไปไล่ขายของจริงเขาตกก็ชื่อว่าหนูหนูรวยไปแล้ว หนูก็ว่ามันหนูรวย
เหรอเขาคิดเหมือนกันเหรอ
หนูก็ว่ามันหนูรวยหนูก็หนูหนูว่าหนูรวยแล้วเพราะว่าหนูบ่เคยมีเงินแบบนี้หนูก็ว่าหนูมีหลายแล้ว
อ่าแต่ว่าพอมารู้จักกับคนอื่นเขาเออเขารวยเขาได้เยอะอ่ะถูกไหม
เนี่ยเนี่ยค่ะถึงมารู้
ถึงมารู้ว่าเขาได้หลายกัน
เนี่ย อะไร อะไร
เดี๋ยวก็รวยเดี๋ยวก็รวยเดี๋ยวก็ เอฟ ซี นี่ support ข้ามไปติดตามช่องน้องด้วยนะ
ขอบคุณค่ะ
หกพันนี่ บนอนดอกล่อใส่ใจ เมื่อเอื้อนสิไปเรื่องได้อีก
มือนายพี่ไปซานบอกค่ะ
นะ
มือนายมีไปซานบอก
พรุ่งนี้เอาเอารถไปเข้าศูนย์แล้วก็ไปคุยงานแล้วก็แล้วจะไปเหนือแล้วครับ ขอของขวัญสามสิบหกดอกด้วย เอฟ ซี เร็วๆครับผม รอบสุดท้ายแล้วนะครับปลาวงปลาวานของขวัญเตรียมไว้ด้วยนะฮะ
ทุกคน สามสิบสามสิบหกวิเอาเร็วทุกคน
เร็วๆเร็วๆพี่เร็วๆเร็วคนละดอกครับสามสิบหกคน
ขอบคุณค่ะขอบ
ช่วยกันครับช่วยกันช่วยกันคนละดอกครับคนละดอกคนใหม่ครับคนใหม่ด้วยครับคนใหม่ด้วยครับเดี๋ยวไม่ทันเร็วๆพี่เร็วๆ
ขอบคุณค่ะอุ้ยขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
คนใหม่ครับคนใหม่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 ขอบคุณครับ
คุณสี่สิบไปเลยอุ้ยห้าสิบเลยแม่ขอบคุณหลายค่ะอุ้ยขอบคุณค่ะ
โอเค
สนุกสนุก
มันกับมวนแต่ก็เมื่อยเนาะ มันเมื่อยบอกพอเราไม่เนี่ยค่ะ คูณสามมาอีกแล้วทุกคนคูณสามมาเร็วๆเนี่ย
ของขวัญคูณสามครับรีบให้เลยครับพี่รอบสุดท้ายแล้วครับผมใครมีปลาวานขอเลยครับผมแปดตัวหน่อยครับผมจะไปปน สนใจติดต่องานคุณเอติดต่อข้ามไปที่ช่องน้องแล้วทักไปทางข้อความน้องได้เลยครับผม ไปติดตามช่องน้องแล้วทักข้อความไปเลยครับเดี๋ยวแอดมินเขาตามให้ครับผมแต่มาติดต่อผ่านผมก็ได้นะครับผมหัก
ค่ะ
สามสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ขอของขวัญด้วยครับ เอฟ ซี เร็วๆครับส่งเยอะๆด้วยครับผม เร็วๆเสียวปากบ้านไปปน
ผู้ใดมี
ขอของขวัญด้วยนะครับขอของขวัญด้วยครับคุณสามเร็วๆครับส่งรีบส่งเลยครับรอบนี้ครับผม
ใช่
บ่มีหรอก
จะรู้เก่งแท้
โบเก่งใส่ไปไล่การโหนกระแสบอกว่าบ่ได้เบ้าเนี่ย ขอของขวัญด้วยนะครับขอของขวัญด้วยนะครับคุณสามครับคุณสามครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
บอกมาทันเราเลยดูง่ายเราช้อนไม่เอาใช่ไหม
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ผมครับ
ขอบคุณครับขอบคุณของขวัญด้วยฮะเร็วๆครับรีบส่งครับรอบสุดท้ายแล้ว
อะไร โอ้ย
ได้ ผมครับ
เอาละเวลาไอ้ไลฟ์สดขายของบองไหน
ขายอย่างเดียวค่ะ
ขายอย่างเดียวเลย
นะคะขายเอาไปนอนตาย
เออทำแบรนด์เองเลยค่ะมีแต่ปลาดุก
มีแต่ เขาไม่บอกว่ามีแต่ปลาดุกมีปลากดมาเลย
กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องให้ด้วยนะครับไปไปอุดหนุนน้องด้วยนะครับไป support น้องด้วยนะครับเพราะว่าผมจะไปคิดค่าทนายแพง
โอ้ยคันหนูมีหนูใจเจ้าแท้ละบ่ต้องเป็นทนายก็ได้
กดเซ็นสัญญาก่อนไหม
ต้องมีสัญญาด้วยแล้วว่า
ใช่ใช่ มิตรป่าคอรออุดหนุนค่ะไปติดตามช่องน้องให้ก่อนนะครับ หกพัน กว่าท่านติดตามช่องผมไว้ก่อนแล้วก็ไปติดตามช่องน้องให้ด้วยนะครับ
ขอบคุณเลย
ไป support น้องด้วยนะ
ไอ้ก็น่ารักเนาะ
เออเรียกตนเขาก็ไปอุดหนุนเขา
อืม
รู้จักแต่งหน้าแต่งตาบ้างเนาะ ทำให้สวยทำให้หล่อบ้างเนาะจะได้หาผัวใหม่กัน
เอา ทนายเมียหลวงดีวันนี้
มาได้เมียหลวงอีหลี ดาพร้อมแล้วเมียหลวงเนาะ เหนื่อยมากเลยวันเนี้ย โอ้ก็เป็นแซ่บเนาะเซเว่นบอก
บอครับ
สั่งของมากิน
ครับ
ก็จะเหลือตัวเนาะชีวิตไปเรื่อยๆเนาะแต่ละมือแต่ละมือเนาะ
เมื่ออีกนะเขาเซเว่นจนจ้อยเบิร์ด
เอ๊ขาวมาก
อายุบ้านไอ้เฮ็ดหยังกินบ่ค่ะ
สั่งร้านอย่างเดียวไม่สั่งร้านก็สั่งลูกน้องให้ลูกน้องจัดการให้หมด บ่เฮ็ดเพราะว่าขี้คร้านเมียน
เออ
เอา เออเออเจ้าบอกหนูแล้วเนาะว่าเจ้าเอาเวลามาหาเงินดีกว่า
ใช่ อันไปกินกับลูกน้องกับเบอร์มือละพัน
อืม
แต่เงินแก้ปัญหาพันหนึ่งกับจ่ายลูกน้องมันก็เคลียร์กันเองเขาก็จ่ายพันหนึ่ง จะกินจะค่ำกับพันหนึ่งลูกน้องก็จัดการกันเองสมมติเสียเวลามาล้างให้หยังถ้วย เสียเวลาคัสันจะอยากได้เมียรวยบอก
สู้ๆนะขอบคุณค่ะ
สงสารข้ามไปติดตามช่องน้องนะ เอฟ ซี เจ็ดพัน ที่ที่ตามอยู่นะผมจะไปแล้วนะผมจะไปนอนแล้วผมไม่ไหวผมเมื่อยกับเอมิล่าหลายมือแล้ว จากมือแล้วนี่ผมต้องหูจากเอมิล่าเนี่ยผมเมื่อยขนาดเลย ประมาณสี่หามือแล้วล่ะผมเมื่อยบ่ได้รับบ่ได้นอนยากแล้วน้ำเอมิล่า แล้วแล้วล่ะ
ขอบคุณค่ะ
เนาะ
ขอบคุณหลายๆครับผมขอบคุณนะ
ขอบคุณเอฟ ซี ด้วยนะครับติดตามช่องน้องด้วยนะครับข้ามไปติดตามช่องน้องด้วยนะครับบ๊ายบาย ไปได้ยัง
บาย